สวัสดีค่ะ วันนี้กบก็จะพาทุกคนมาปักชำต้นกวัก ต้นนางกวักนะคะ นี่ก็เด็ดมาเราก็รอให้ยางแห้งเรียบร้อยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะขุยมะพร้าวแช่น้ำเดี๋ยวเราเอามาใส่กระถางกันเลย อันนี้กระถาง6นิ้วนะคะ เพราะว่ากบตัดกิ่งใหญ่มาหน่อย อันนี้จะทำไปฝาก ป้าๆแถวบ้านค่ะ เขา เรียกร้องมาเนาะว่าทำให้หน่อยอยากได้ เราก็จะทำให้นะคะ เอานิ้วเจาะรูค่ะ แล้วก็ปักลงไปเลย จัดตามทรงที่เราชอบให้สวยงามเลยนะคะ เหมือนจัดช่อดอกไม้เลย เอาไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ รดน้ำชุ่มๆนะ ทุกๆวันนะคะ เช้าเย็นก็ได้ค่ะ กดรากแน่นๆหน่อยนะคะ เขาก็จะออกรากหรือใครอยากให้ออกรากเลย แช่น้ำก็ได้ค่ะ เขาก็จะรอดเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ใส่ขุยมะพร้าวเพื่อเตรียมไปให้ป้าๆลงดินแบบแข็งแรงเลยเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นของขวัญปีใหม่แบบง่ายๆค่ะ ที่เราสามารถทำกันได้ที่บ้านเลยนะคะ กบก็จะเติมขุยมะพร้าวไปอีกหน่อยนึง เพื่อจะให้เต็มๆนะคะ วิธีการรดน้ำไม่ให้ ขุยมะพร้าวมันกระเด็น เยอะ นี่เลยค่ะ จุ่มลงไปในกระถางนะคะ ไม่ใช่ในกระถาง ในกระป๋องนะคะ แล้วให้น้ำซึม ก็จะตั้งไว้อย่างนี้ค่ะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้ไม้มงคล แบบนี้เลย ก็เป็นของขวัญของฝากได้แล้วค่ะ คลิปนี้จบกันไปด้วย ไม้มงคลอันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ